สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แซนดี้พาดูนะคะ วันนี้แซนจะพามาฟังอีกคนหนึ่งที่เป็นคนอวดฉลาดนะ ก็คนที่ปากดำๆนะ แล้วก็ หลวงไปโน่นไปนี่นะ หลวงไปไกลนะ ตอนนี้มันมีประเด็นอยู่ว่า ทางฝั่งเราพูดว่ามันอยากจะย้ายฝั่งละสิ อย่างง้นอย่างนี้ใช่ไหม มันก็เลยออกมาพูดว่าย้ายพ่องย้ายแม่งพวกมึงอะสิ กูไม่มีฝั่ง กูไม่ได้อยู่ฝั่งใดทั้งนั้น มันมาออกมาพูดแบบนี้นะ แต่เท่าที่แซนไปฟังดูนะ คือ มันไม่อยากจะอยู่ฝั่งไหน คือฝั่งมันก็คงเอือมระอาฝั่งไอ้สมเกิบเหมือนกัน มันมีตาเห็นนะว่าไอ้การกระทำไอ้สมเกิบเนี่ยมันเป็นยังไงนะ มันเลยไม่อยากเป็นฝั่งไอ้สมเกิบนะ เท่าที่ไปฟังมันมานะ คือมันบอกว่ามันไม่มีฝั่ง มันไม่อยากอยู่ฝั่งไหน และมันก็ไปประณามด้วยว่าเละเทะอะไรกันใหญ่นะ ดีแล้วนะ แซนพยายามที่จะตีแผ่ความระยำของไอ้สมเกิบนะ ให้สังคมเห็นว่าการกระทำของมันน่ะ ที่ทุกคนเห็นว่ามันเป็นทนายแล้วไปทำแบบนี้อะนะ คือการกระทำของมันแล้วไปโยนให้ว่าเป็นลุงทำน่ะ ทุกอย่างที่มันจะไปหาเรื่องลุงอ่ะ คือตัวมันทำเองหมด แซนพยายามจังที่จะให้สังคมเห็นในข้อนี้นะ แต่ที่แน่ๆเห็นไอ้หลวงไปไกลเนี่ยเห็นแล้วนะ มันถึงได้ออกมาพูดในทำนองแบบนี้ แล้วก็ได้พูดว่ามันไม่ได้อยู่ฝั่งไหน คือแม้แต่ฝั่งไอ้สมเกิบเอง มันก็ไม่อยากไป แต่ปกติก่อนหน้านะ ไอ้สมเกิบไลฟ์นะ ไอ้หลงไปไกลนี่มันก็ไปเม้นในช่องนั้นนะ ถ้ามึงไม่ได้อยู่ฝั่งนั้น มึงจะไปเม้นช่องนั้นทำไมใช่ไหม อ๋อ เห็นในความระยำของมันแล้วใช่ไหม แล้วลักษณะของการที่มันพูดนะ เป็นการลักษณะพูด อยู่กลางๆนะ ไม่ไปซ้ำเติมลุงป้านะ เหมือนจะเข้าใจลุงป้า เห็นอกเห็นใจลุงป้า แล้วก็ YouTube ฝั่งเรา FC ฝั่งเราด้วยซ้ำไป แต่แค่ไม่ได้เน้นนะ แต่เท่าที่ไปฟังถ้าใครฟังออกนะ คือ จะอยู่เป็นกลางไม่อยู่ฝั่งไหน นะ แล้วก็คำพูดนั้นน่ะไม่ได้โจมตีนะแล้วเหมือนจะไม่เห็นดีด้วยที่ฝั่งพวกมันไปโจมตีลุงป้า นี่ไง นี่ไงคือการที่พวกเราไปฟังแล้วมีประเด็นว่ามันอยากจะย้ายฝั่ง อีกอย่างขอร้องพ่อคุณนะไม่ต้องย้าย ถึงคุณจะออกมาบอกว่าย้ายพ่องย้ายแม่มึงสิ ใครอยากย้ายกูไม่มีฝั่ง เออดีแล้วไม่ต้องย้ายนะ อย่าย้าย เพราะว่าใครก็รับคุณไม่ได้นะ มันมีหลายครั้งแล้ว พออะไรจะแย่จะแย่ขึ้นมา มันเหมือนคนที่เห็นแก่ตัว ฉลาดเกินนะ พอทางไหนรู้สึกว่าจะไม่ดีไปไม่รอด คุณก็สยบถอยออกมาอะและจะพยายามพูดแบบ หาหนทางอะหาหนทางแบบซอฟต์ไว้ก่อน ฉลาดมากคนนี้
คือผมไม่อยากให้ FC เรา ผมไม่อยากให้ FC เราและ FC ทุกฝั่งอ่ะ เสพติดในเรื่องที่ถูกปลุกระดม ปลุกระดมให้โกรธเกลียดชิงชังกันเนี่ย พอผมพูดอย่างนี้มันก็มาคอมเมนต์ในช่องผมว่าผมอวยอะนะ ผมไม่ได้อวย ผมพูดในข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นจริงแค่นั้นเอง อะไรที่ไม่จริงผมไม่สน ส่วนพฤติกรรมพฤติการ เรื่องส่วนตัวของชัยพลสมพรเนี่ยผมไม่สนใจนะ ผมไม่ไปยุ่งกับเขานะ เขาจะทำอะไรของเขาเรื่องของเขาอ่ะ เด็ก8 เดือน ตามรอยสี่กอเป๊ะเลยใช่ใช่เดี๋ยวได้บันเทิง เห็นกับตา กับเห็นโซเชียลมันคนละอย่างใช่ไหมพี่หลวงถูกครับ เห็นกับตานี่มันอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่าในโซเชียลเนี่ย แม่งพูดเอามันน่ะ บ้าน้ำลายกันน่ะ ในโซเชียลเนี่ย มันไม่ชอบหน้าไปแล้ว ไม่ชอบหน้าก็ช่างหัวมันยายอ้วน ไม่ชอบหน้าเราก็เข้าใจอ่ะ ก็เข้าใจแต่ว่า เราก็ต้องคิดอย่างยุติธรรมอ่ะ ชอบคอนเทนต์เรื่องที่ดินอยากให้แนะนำเสนอมีปัญหาเรื่องที่ดินมากมาย ไม่ใช่แค่กกอกน่าสนใจใช่ นี่แหละเรื่องที่ดินนี่แหละ ผมจึงอยากให้พวกเรามีสติให้มาก สวัสดีครับ เป็นกำลังใจขอบพระคุณครับ โอ้พี่เข็มขอบพระคุณนะขอบพระคุณกำลังใจดีงามนะครับผม คือพวกเรามองเก็บเกี่ยวประโยชน์ เก็บเกี่ยวความรู้ในเรื่องพวกนี้ดีกว่า ดีกว่าไปตั้งธงว่าฉันเกลียดชัยพล ฉันเกลียดสมพร ฉันเกลียดฝั่งเขาอย่างเงี้ย แล้วเราจะไม่เห็นประโยชน์ในสิ่งที่ควรจะได้ เราจะไปด่าเขาเพื่อความบันเทิงเพื่อความสะใจอะไรอย่างนั้น ผมก็ไม่ต่างจากเขาอะ ผมคิดอย่างนั้นนะผมคิดของผมอย่างนั้นนะ ผมไปด่าชัยพลไปด่าสมพร เพื่อให้มีเรตติ้ง แล้วการที่ผมไปด่า คนอื่นว่าสร้างความโกรธเกลียดชิงชังแตกแยกอ่ะ ผมก็เลวไม่พอกันน่ะผมก็เลวพอกันน่ะ ผมไปด่าเขาแต่ผมทำเองอ่ะ รอตัดสินอย่างเดียวค่ะดูทุกวันใช่ครับ <coughs> ในส่วนคดีหลักๆเราก็รอครับ ใช่ไหม รอแหละคดีน้องชมพู่ก็ต้องรอศาลพิพากษาครับ รอศาลพิพากษา ขนาด ทั้งหมู่บ้านยังไม่มีใครทั้งหมู่บ้านเลยยังไม่มีใครบอกว่าคนนั้นผิดคนนี้ถูกเลยอ่ะ แล้วเราเป็นใครวะ <laughs> ไปถามสมาชิกในหมู่บ้านเนี่ย ชาวบ้านทุกคนน่ะ เห็นชัยพลไหมเห็นชัยพลเป็นผู้กระทำไหมก็ตอบไม่เห็นนะ รู้เชื่อไหมว่าชัยพลเป็นคนทำชาวบ้านก็ตอบไม่เชื่อนะ เขาจะตอบอยู่คำเดียวแล้วแต่ตำรวจ หมายความว่าไงอ่ะ หมายความว่ายังไงก็ได้ <laughs> จะแพ้ก็ได้จะชนะก็ได้อ่ะ เขาไม่ได้ยืนยันอย่างนั้นน่ะ ไม่มีใครยืนยันข้อเท็จจริง ใช่ปะ ก็ขาเผือก <laughs> เรามันขาเผือกใช่ เอาไปมาเอาไปมาเรามาเสือกเรื่องอะไรของเขาวะแค่นั้นแหละ รวยสวยดีอะไรมันก็เรื่องของเขาแหละทีเนี้ยนะ เขาจะหล่อรวยสวยดีเขาจะมีที่เพิ่มเขาจะมีสมบัติเพิ่มจะมีคน โอนเงินให้เขาใช้ทุกวันทุกเดือนก็เรื่องของเขาเป็น คิดซะว่าเป็นบุญเก่าของเขาแล้วกันเป็นบุญเก่าของเขา ถ้าจะมีคนมาสนับสนุนจุนเจือเขาจนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีมันก็สิทธิของเขานะ สิ่งที่เราทำเนี่ย สิ่งที่พี่หลวงทำก็คือว่า เราอธิบายความในส่วนนี้ในส่วนคดีความเนี่ย เราบอกเรามายืนยันว่ามันไม่ใช่เรื่องของการกลั่นแกล้งรังแกกัน ไม่ใช่เรื่องของการที่จะไป รังแกชัยพลกับสมพรไง อธิบายความตรงนี้นะ ในส่วนอื่นก็ ปล่อยไปก็ปล่อยเป็นเรื่องของคนอื่นไปนะครับสอบเข้าหรือจับฉลากจ๊ะ ถึง เผือกเรื่องคนมีพระคุณไม่ใช่ลุงใครจะรู้จักเธอ ถ้าไม่ใช่ผมพวกคุณก็ไม่รู้จักผมครับ ผมนั่งอยู่เฉยๆนี่ ผมนั่งอยู่เฉยๆพี่ขวัญ จะรู้จักผมไหม ผมนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย ผมนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยคุณขวัญเคพีเนี่ย รู้จักผมไหม ถ้าผมนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย ผมเข้ามาในกระแสข่าวถ้าไม่ใช่น้องชมพู่ถึงแก่ความตายเนี่ย นี่เห็นไหมก็เพราะมี FC ของชัยพลแบบนี้แหละ ชัยพลก็จะซวยไปด้วย เข้าใจไหมขวัญเคพี เข้าใจไหมครับนะเช้าเช้าอย่าเช้าเช้าอย่า เช้าเช้าอย่าเผือกให้โดนด่านะ เช้าเช้าเนี่ยอย่าเผือกให้โดนด่า เจ็บแบบทุกครั้งที่มีคนมาป่วน ฝ่ายตรงข้ามมาป่วนเนี่ยมันก็ยังตอบได้นะ แต่เจ็บใจที่สุดไอ้พวกฝั่งนี้ ไอ้พวกฝั่งนี้อีกกลุ่มก้อนหนึ่งเข้ามาป่วนเนี่ยกวนตีนเนี่ยพวกเนี้ย นะ ไอ้พวกกลุ่มก้อนไอ้ฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยฝั่งที่เขาอวยชัยพลมาป่วนเนี่ยก็ยังโอเคหน่อยเข้าใจได้ แต่ไอ้ฝั่งเนี้ยมันมาป่วนนี่สิกวนตีนที่สุดเลยอะนะ ผมไม่เลือกฝั่งเลือกฝ่ายนะ <coughs> ผมไม่เลือกฝั่งไม่เลือกฝ่าย มดแดงล้มช้างกับพี่หลวง <laughs> สายเดี่ยวเปรี้ยวมานานะ นะผมไม่เลือกฝั่งไม่เลือกฝ่ายอ่ะ ไอ้ฝ่าย ตรงเนี้ยฝ่ายที่เราอ้างว่าฝ่ายตรงข้ามชัยพลเนี่ย ทุกวันนี้ก็เละเทะ เละเทะจนกูไม่รู้จะเชื่อใครอ่ะกูไม่รู้จะฟังใครแล้ว เก่งกันทุกคน
ทำไม
เก่งกันทุกคนเก่งชิบหายเลยอ่ะ เออแต่ไม่เห็นทำอะไรก็ได้วะ <laughs> เออพูดเงี้ยโกรธอีกซะ เก่งกันทุกคนแต่ไม่เห็นทำอะไรเขาได้เออสวัสดีนะพี่บางนะ ฟังนี่ปวดขอบอกปวดใจเลยอ่ะถูกครับผมพูดตามตรงอย่างนั้นแหละ เออแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ เขาแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นกลุ่มเป็นก้อน แกอย่าไปฟังช่องนั้นอย่าไปสนับสนุนช่องนั้นนะพวกเราต้องไปสนับสนุนช่องนั้นช่องนั้น
มีคนถามคุณบอกว่าถ้าไม่มีลุงพลก็คงไม่มีใครรู้จักคุณแต่คุณไม่ยอมรับความจริงจริงๆแล้วคือลุงพล เพราะว่าคุณนั่นน่ะมาบ้านลุงพลก่อนมาเป็น YouTube ฝั่งลุงพลก่อนคุณก็พูดอยู่ว่าถ้าอยู่ฝั่งลุงอ่ะมันมีเรตติ้งมันมีคนรู้จักคุณจะไปไม่ยอมรับความจริงแล้วไปพูดบอกว่าคนที่เขารู้จักคุณก็เพราะคดีของน้องผลไม้ไม่ผิดไม่ถูกเพราะว่าถ้าคุณคิดว่าเป็นคดีน้องผลไม้คุณก็ต้องไปอยู่ฝั่งอีแม่นุ่นเป็น YouTube ฝั่งอีแม่นุ่นอย่างที่หลายๆ YouTube ไอโตโตไออะไรพวกนั้นน่ะฮะแล้วดูซิว่าคุณเนี่ยจะมีคนรู้จักคุณไหม ที่คุณมีคนรู้จักคุณหลงไปไกลหลงไปไกลเนี่ยเพราะคุณเป็น YouTube ฝั่งลุงมาก่อนคุณมาหาลุงที่4ก FC ของลุงป้า FC พอตยินดีต้อนรับพวกคุณคุณก็รู้อยู่ไม่ใช่เหรอใครอ่ะที่เป็น มาช่วยเหลือมาติดตามลุงอ่ะเขาจะให้ความรัก แม้แต่ไอตัวไอสมเกิบเองเห็นไหมพอมาเปิดช่อง YouTube มันมาอยู่ฝั่งลุงแรกๆอ่ะคนติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วตอนนี้เห็นไหมอะถ้าไปอยู่ฝั่งอีแม่แรกๆอ่ะจะมีคนติดตามขนาดนั้นเลยเหรอคุณเองก็เหมือนกันหลงไปไกลคุณอย่าคิดและไม่ยอมรับความจริงสิว่าคุณมาอยู่กับลุงถึงได้มีคนรู้จักคุณใช่คดีนั้นมันมาจากคดีน้องผลไม้แต่ถ้าคุณไปอยู่ฝั่งอีแม่คุณก็ไม่ได้ความยอมรับแบบนี้ และเรื่องคดีน้องผลไม้มันแน่อยู่แล้วหลักฐานมันไม่พอคุณไม่ต้องพูดฝั่งเราเขาก็พูดกันหมดแหละว่าไม่สามารถทำอะไรลุงได้หรอกคุณไม่ต้องบอกว่าหาทนายเก่งๆมาหักล้างในหลักฐานที่ตำรวจมีแล้วเอาไปยื่นอัยการเข้านั้นลุงก็บริสุทธิ์ไม่ต้องคิดหรอกถ้ามันมีหลักฐานจริงๆมันก็จบไปนานแล้วนะ ก็คุณก็บอกแล้วว่าถ้ามีทนายเก่งๆเอาไปหักล้างไม่ต้องทนายเก่งๆหรอกเพราะว่าคดีนี้มันไม่มีหลักฐานแต่ถ้าทนายเก่งๆมันจะจบแบบบริบูรณ์นะแล้วมึงคิดคุณคิดไหมว่าไอตัวไอสมเกิบอ่ะมันอยากเป็นคดีนี้ทำคดีนี้แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงคุณคิดว่าไอสมเกิบอ่ะฮะมันจะทำให้ลุงชนะคดีนี้ได้ไหมอ่ะมันจะเป็นทนายเก่งหักล้างหลักฐานนี้ได้ไหมอ่ะฮะคุณตอนนี้คุณก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าไอ้สมเกิบไอ้โรจนะจังไรอ่ะมันเป็นคนจังไรจริงๆใช่ไหม